สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดกันครับและยั่งยืน ซึ่งก็คือนะครับการผลิตไฟฟ้าจากน้ำเกลือนะครับ หลายคนนะครับอาจสงสัยว่าน้ำเกลือที่เรารู้จักกันนะครับ มันสามารถสร้างพลังงานหรือผลิตไฟฟ้าได้ด้วยหรือ วันนี้เราจะพามาหาคำตอบกันครับ แล้วก็ต่อมานะครับเข้าสู่การทดลองนะครับ เราจะเอาสายแดงนะครับ ต่อเข้ากับแผ่นทองแดงครับ และสายสีดำต่อเข้ากับแผ่นสังกะสีครับ โดยสายคู่แรกเราจะต่อแบบนี้นะครับผม และคู่ต่อมาครับ เป็นคู่ของตัวหลอดไฟครับที่เราได้เตรียมไว้ เราจะเอาขั้วหลอดไฟนะครับ ที่เป็นสายสีแดงต่อเข้ากับแผ่นทองแดงสายสีแดงเหมือนกันครับ และสายสีดำต่อเข้ากับแผ่นสังกะสีสายสีดำครับ และคู่ถัดมานะครับ เราจะแยกไว้หนึ่งคู่ครับ นี่ครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เราจะเชื่อมกันเหมือนคู่แรกเลยครับผม โดยเราจะทดลองนะครับ เราจะใช้แก้วทั้งหมด สี่ถึงห้า ใบนะครับ โดยการนำแก้วมาวางต่อกันนะครับ และ นำขวดผสมน้ำเปล่านะครับ กับน้ำเกลือนะครับ นะครับ น้ำเกลือที่เราได้ผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มทดลองกันเลยครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะเอาสายนี้นะครับ ที่เราต่อกับหลอดไฟไว้ครับ เอามาวางไว้ในแก้วนะครับ ที่แยกกันอยู่ครับ ปึ๊บ และต่อมานะครับ เราจะใช้เป็นสายที่เป็นตัวคู่กันแบบนี้ครับ นี่นะครับ เอามาใส่นะครับ โดยแต่ละแก้วเราจะใส่ให้สับกันนะครับ โดยแก้วนี้เมื่อกี้นะครับ เราใส่เป็นสายสีดำเป็นแผ่นสังกะสีครับ เราก็เลยสายต่อมาใส่เป็นแผ่นทองแดงครับผมเป็นสายสีแดง แล้วก็อีกสายนึงก็ใส่แก้วต่อไปได้เลยครับ ต่อมานะครับ ที่เป็นคู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราใส่แยกกันครับ นี่นะครับ ให้วางห่างกันนิดนึงนะครับ และโดยสายสุดท้ายนะครับ ซึ่งแก้วนี้มีสายสีดำนะครับ แล้วก็แผ่นสังกะสีครับ เราต้องวางสับกันเหมือนเดิมก็คือเราจะใส่สายสีแดง แผ่นทองแดงลงไปครับ และแก้วนี้มีแผ่นทองแดง เราจะใส่สายสีดำแผ่นสังกะสีครับ และทำการเชื่อมเขาติดกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มเทน้ำเกลือกันแล้วนะครับ แก้วแรกผ่านไปครับ แก้วที่สอง และแก้วที่สามครับ สุดท้ายของเราครับ ปึ๊บ จากการทดลองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลอดไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ครับเมื่อกี้นะครับ จากการทดลองด้วยการทดลองจากน้ำเกลือดังกล่าวนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เกิดการปฏิกิริยาเคมีนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลักการของเซลล์ไฟฟ้านะครับ โดยมีองค์ประกอบดังนี้ครับหนึ่งนะครับคืออิเล็กโทรไลต์ในน้ำเกลือนะครับ ไอออนของโซเดียมครับ และคลอไรด์จะช่วยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ครับสองนะครับคือขั้วไฟฟ้านะครับ โดยทั่วไปจะใช้ขั้วแอโนดนะครับทำจากแมกนีเซียมครับ และขั้วแคโทดนะครับทำจากทองแดงหรือคาร์บอนครับผม และข้อสุดท้ายข้อสามนะเมื่อแช่อิเล็กโทรดในน้ำเกลือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของอิเล็กตรอนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ครับผม